ฉลามแอบไปจับเหรอลูกฉลามแอบจับปลาปากก้าเหรอลูกนิ่มไหม ขนเขานิ่มไหม ขนนิ่มไหม ไม่ลูก โอ้โหดูท่าเก๊กของพี่วานซะก่อน โอ้โห เก๊กท่านี้เลยเหรอลูก
นี่ไงเขานอนโชว์ตัวอยู่นี่ไง โอ้เขาตัวใหญ่มากเลยไหมพี่วาน ตัวใหญ่ใบซิกเบิ้มเลยนะ โอ้โหตัวนั้นก็ว่ายน้ำอยู่เลย
เนี่ย เห็นวอลรัสไหมลูก เนี่ยข้างหน้าหนูเนี่ยเห็นว่าเขี้ยวเขายาวโผล่ออกมาข้างนอกเลย
เจอมือด้วยเห็นป่ะเจอมือด้วย
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา
นี้เป็นอ่าวแมวน้ำนะครับน้องๆ แต่ว่าตอนนี้แมวน้ำน่าจะอยู่ข้างในนะครับ น้ำสีสวยมากเลยสีเขียวสะอาดเลยครับ แล้วก็ตรงนี้มีน้ำตกด้วยอยู่ตรงข้ามกับโซนของกรงนกเลยนะครับ นกร้องกันเสียงดังเลยครับ
ที่ไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะ
อ๋อจิงโจ้เป็นแบบแคมปิ้งเลยนะครับเนี่ย แบบไปนั่ง เป็นแคมป์แล้วก็มีจิงโจ้อยู่ในนั้นครับ ถ่ายรูปกับจิงโจ้ได้
โอ้ลูอี้เดินโชว์เลยครับ
ครับ อ๋ออันนี้คือลิงอ๋อลิงลูอี้เหรอลิงชื่อลูอี้เหรอ ลิงบันดาโลเปล่า เหมือนที่เราดูในการ์ตูนเลยใช่ไหมครับฉลามไปเราดูไปดูกันลูก ครับ
พ่อ
เขาเดินไปตรงนู้นแล้วนะลูก
แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
แล้ว ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ นี่พี่วันครับมีลิงอีกตัวหนึ่งเขานอนอยู่ข้างบนนู่นดูดิพี่วันเห็นไหม นู่นน่ะนอนอยู่ข้างบนนู่น อ๋อเขาจะปีนขึ้นต้นไม้แล้วเขาจะขึ้นไปนอนแล้วหรือเปล่าลูก อ๋อ
พ่อ มานี่เร็วๆดูสิเขานอนกันพ่อดูสิเขานอนกันเต็มเลยพ่อ เดี๋ยวนะ
เราขึ้นไปนอนข้างบนแล้ว
นิ่ง
อยู่ทางขวา
ลิง
อยู่
นู่นไงปะครับ
ไม่ปีนเหรอลูกเดี๋ยวตกนะปีนเหมือนลิงเหรอ นู่นเขาปีนขึ้นข้างบนแล้วฉลามดูดิ เขาปีนขึ้นไปนอนข้างบนสูงเลยลูก อูฐ อูฐครับ
สำหรับใครจะป้อนนมอูฐนะครับ
นี่คือฟลามิงโก้ครับ
แขนโผล่มาในท้องเห็นไหม
และตัวนั้นก็ตัวใหญ่มากเขามีแขนโอ้โหออกมา
น่ะเห็นไหมแขนโผล่ออกมาเห็นไหมลูกอยู่ข้างในเห็นไหม
อัลปาก้า ฉลาม อัลปาก้าหรือเปล่าลูกอุ้ย ฉลามไม่แอบไปจับเหรอลูกฉลามแอบจับปลาปาก้าเหรอลูกนิ่มไหม ขนเขานิ่มไหม ขนนิ่มไหม ขนเขานิ่มไหม กลัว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 เขาแค่มาดูลูกว่าฉลามเอาอาหารมาให้หรือเปล่าครับ ดูใกล้ๆไหม อัลปาก้าไหมนิ่มไหมขนนิ่มไหมหนูแอบจับขนเหรอ หนูแอบจับอัลปาก้าเปล่า นิ่มนิ่มไหมไปเล่าให้พี่ฟัง ไปตรงนู้นไปนู่นพี่มันดูอะไรดูอะไรตรงนู้น ไปดูตัวอะไร
ได้นะคะ
ครับ มีลูกมีพี่วันตรงนี้มีอะไรครับ ครับอยู่ตรงไหนครับโอ้มันนอนแอบอยู่ในน้ำนั่นไงใช่ไหม จระเข้แอบนอนรออยู่ในน้ำหรือเปล่านอนรอ
และนี่ใช่ไข่ไหม
ไหนอันนี้เหรอลูกนี่ใช่ไข่จระเข้เหรอ
ไม่ใช่คือก้อนหินนะ
ครับมันคือก้อนหินนะครับ
ดูเหมือนจิ้งเหลนอีกแล้ว
ฮะ
พ่อมีรถถังคันใหญ่ด้วยคือแม่
ครับเมื่อกี้ฉลามไปแอบจับอัลปาก้าเลยพ่อ แล้วเขาบอกนิ่มนิ่มเอ้า
นิ่มนะขนมันนิ่มใช่ไหม
เขาเดินตามฉลามแล้วคิดว่าเอาอาหาร
ฟันเขาแหลมนะ เขาคิดว่าเรามีอาหารให้เขานะสิ มีอาหารหรือเปล่า ไม่มีอะ มีเครื่องบินด้วยเหรอ
ไม่ลูก วิ่งหนีไหมกลัวเหรอกล้าวิ่งตามหนูเหรอลูก
หาไง
เขานึกว่าฉลามเอาอาหารมาให้
ตกลงเรามีอะไรกันไหม ค่อยๆลงค่อยๆลง
บายบายอัลปาก้าหน่อยบายอัลปาก้าหน่อยบายวอลรัสครับอันนี้คือวอลรัสนะลูกมันจะมีเหมือนแมวน้ำเลยใช่ไหมแต่มันมีเขี้ยว วอลรัสไปดูไหม
นี่
ครับนู่นไปดูทางนี้ครับนี่ มีเต่าอยู่ในนี้ไหมครับฉลามเห็นเต่าไหมอ๋อมีเต่าอยู่ทางนู้นลูกเดินอยู่ทางนู้น นู่น
จระเข้อยู่ทางนี้
ครับพี่วันชวนไปดู จระเข้ลูกไปดูไหมปลาจระเข้ครับ คืออะไรนะคือตัวอะไรนะ
มา
อ๋อคือเมอร์คือลีเมอร์ลูกอ๋อฉลามบอกว่าคือลีเมอร์ครับน้องจำได้นะครับ ครับวอลรัสใช่ไหมลูกที่เราเห็นป้ายใช่ไหมครับเดี๋ยวฉลามกับพี่วานจะไปดูวอลรัสกันนะ
ปลาอะโลเวล่าใช่ไหม
อุ้ย อันนี้คืออะไรลูกปลาจระเข้เหรอ
ปลาอะโลเวล่า
อ๋อปลาโลเวล่าตัวใหญ่มากเลยครับพี่วาน
ใช่
ปลาตัวใหญ่มากเลยแล้วฝั่งนี้
ว่าตรงนี้มีเยอะมากอ่ะ
ก็มีเหรอ ฝั่งนี้ก็มีเยอะมากเลยแต่ฝั่งนี้เป็นตัวเล็กใช่ไหมฝั่งนู้นตัวใหญ่กว่าครับ
ไม่รู้น้องมันว่ายน้ำไหนแล้ว
ครับ ว่ายน้ำกันอยู่เต็มเลย
ถ้าวอลดูไหนอ่ะ
วอลรัสไม่ได้อยู่ในนี้ลูกวอลรัสอยู่ในอีกที่หนึ่งครับ
เหรอ
เต็มเลยเหรอครับปลาตัวใหญ่เต็มเลยใช่ไหม ครับ โอ้ตัวใหญ่มากๆเลย มาจับจูงมือกันครับ เออวอลรัสอ๋อตัวใหญ่มากเลย ฉลามวิ่งมาหาวอลรัสตัวใหญ่ระวังเขี้ยวนะลูกระวังเขี้ยวเขานะ จับหนวดเหรอจับหนวดเขาเหรอ ครับ จับหนวดวอลรัสนะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย มีใครแอบอยู่ตรงวอลรัสตรงนี้นะ ลาม ใครแอบอยู่นะ ลาม
แม่
ครับ
เลิก
หนวดเหรอ
จริง
ใช่หนวดไหมใช่ของจริงไหม
ปั๊บ
ปาก ใช่ของจริงไหมลูก
ปีปี
ครับ ไปดูพี่ไหมพี่ไปดูวอลรัสของจริงแล้วดูที่เขาว่ายน้ำไหม ไปดูวอลรัสที่เขาว่ายน้ำไหม
อ๋ออยากไปดูวอลรัสตัวจริงใช่ไหม
หนูอยากขายตัวละตัวปลอมก่อน
อ๋ออยาก เดี๋ยวไปดูตัวจริงก่อนก็ได้ โอ้นนตัวจริงเขาเล่นน้ำอยู่ลูก
เป็นตลาดด้วยอ่ะ
โอ้นี่ไงเขานอนโชว์ตัวอยู่นี่ไง โอ้เขาตัวใหญ่มากเลยไหมพี่วาน ตัวใหญ่ใบจิกเบิ้มเลยนะ โอ้โหตัวนั้นก็ว่ายน้ำอยู่เลย พี่วานตบมือเด้ ตบมือทำไง ตบมือนำเขาดังๆไง
เขานอนหลับอยู่
เขาโชว์ตัวปีนเข้าไปไม่ได้นะห้ามลูก อยู่แค่ตรงนี้อยู่แค่ตรงหินครับ
เขาจะยืน
ยืนแค่ตรงหินห้ามยืนเหยียบรั้วลูก วอรัส โอ้ยเขานอนหลับแล้ววะ นี่เขานอนหลับโชว์เขี้ยวอย่างนั้นเลยเหรอ เว้อ นู่นน้องถ่ายรูปกับวอรัสตัวปลอมอยู่ <laughs> มีเรือโจรสลัดด้วยเปล่าพี่วาน นั่นไงเรือโจรสลัด เขาไม่ได้ขึ้นหรอกเขาสร้างเป็นแค่ฉากหลังลูก ครับเขาเป็น เฮ้ย ตื่นยังวารัสตื่นยัง ตอนนั้นเขาว่ายน้ำโชว์เราเลยใช่ไหม เขานอนกลนเหรอพี่วาน อ๋อนั่นลูกเขาเห็นเปล่า นู่นน่ะที่เขาว่ายน้ำกันอยู่น่ะ เขามีลูกเขาด้วยเห็นไหม ครับ เออ
ลูกเขาโตแล้วเหรอ
นู่นเห็นไหมเขาว่ายน้ำอยู่กับลูกเขานู่นเห็นไหมเนี่ยลูกเขาที่ไม่มีเขี้ยวนี่ไงเขาว่ายน้ำกันอยู่สองตัวเห็นไหม นู่นลูกอยู่ข้างหลังนู่นเห็นลูกไหม ว้าว มันเขาง่วงนอนเหรอ อ๋อสลีปหรือเปล่า
เนี่ย เห็นวอลรัสไหมลูก เนี่ยข้างหน้าหนูเนี่ยเห็นว่าเขี้ยวเขายาวโผล่ออกมาข้างนอกเลย ครับ อ๋อมันมีอีกตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ในนั้น อีกนอนอาบแดดอยู่ตัวใหญ่มากเลยครับ อ๋อเขี้ยวมันยาวมากเลยนะ โอ้ส่วนอีกตัวว่ายน้ำโชว์สบายเลยครับ
ดูโชว์เดี๋ยวไปดู
อ๋อมีอยู่3ตัวนะเนี่ย
ตอนเย็นไงลูกเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆไง
ว่ายน้ำอยู่ในน้ำอยู่2ตัวครับ อ๋อ ตัวนี้นอนอาบแดดอยู่ข้างบนครับ โอ้ยตัวนี้มันว่ายน้ำ นอนหงายท้องว่ายน้ำนี่นะตัวใหญ่ๆมากๆเลยครับเนี่ย
ครับ
พ่อว่า
ไปเถอะลูกนะ
ไวรัสนอนหงายท้องว่ายน้ำเลยนะ
ว่ายน้ำสบายเลยอะวอล มันมีลูกตัวนู้นอยู่ตัวเนี้ยตัวที่ไม่มีเขี้ยวเนี่ยลูก ใกล้ๆเห็นไหม
อ่า ดูท่าเก๊กของพี่วานซะก่อน โอ้โห ดูท่าเก๊กของพี่วานซะก่อน โอ้โห เก๊กท่านี้เลยเหรอลูก ฉลามโดนจับเหรอ
ไปคนอื่นก็จะถ่ายมั่งแล้ว ลงมาแล้ว มา เหมือนไหมเหมือนของจริงไหม
ปลาจระเข้
ตบมือตบมือตบมือ อย่า โอ้
เอ๊ะ
เก่งจังเลยตบมือด้วยเห็นป่ะตบมือด้วย อ๋อกินปลาใหญ่เลย ว้าว เออมีสะดุ้งนิดหน่อย <laughs> มีสะดุ้งนิดหน่อย ตบมือสะดุ้งนิดหน่อยอ่ะ
จับมือ
ตีใหญ่เห็นป่ะก็ตีใหญ่ อยู่ในบ่อนี่ไงหาดีๆเลย นั่นไงตัวมันใหญ่มากเลยเห็นไหมพี่วาน
นั่นคือปลามังกรอ่ะ
ปลาอะโลเวล่าใช่ไหม โอ้ ปลาอะโลเวล่า
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา